มนุษย์เคยเกือบสูญพันธุ์จริงหรือ คุณเชื่อไหมว่าครั้งหนึ่ง มนุษย์เคยเกือบหายไปจากโลกจริง ๆ ไม่ใช่ในหนังไม่ใช่นิยาย แต่มันเกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์ทางวิวัฒนาการ ภูเขาไฟ จุดเริ่มต้นที่เกือบลบล้างเผ่าพันธุ์เรา เมื่อราวๆ 74,000 ปีก่อน เกิดการระเบิดของภูเขาไฟโทบา บนเกาะสุมาตราอินโดนีเซีย นี่คือหนึ่งในภูเขาไฟที่ระเบิดรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์โลก การระเบิดครั้งนั้นปล่อยเถ้าถ่านและก๊าซกำมะถันขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ บังแสงอาทิตย์จนโลกเข้าสู่ภาวะฤดูหนาวภูเขาไฟ หรือว่า Volcanic Winter อุณหภูมิโลกลดลงอย่างรวดเร็ว สัตว์จำนวนมากตายไป และมนุษย์ยุคแรก ๆ ก็เกือบไม่รอด หลักฐานทางพันธุกรรม มนุษย์เหลือแค่ไม่กี่พันคน นักชีววิทยาตรวจสอบ DNA ของมนุษย์ทั่วโลกและพบสิ่งน่าตกใจ คือความหลากหลายทางพันธุกรรมของเราแคบมาก หมายความว่าในอดีต มนุษย์เคยเหลือประชากรน้อยมาก บางทฤษฎีบอกว่ามนุษย์เหลือรอดเพียง 1,000 ถึง 10,000 คนเท่านั้น ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆ มันเหมือนทั้งโลกมีคนอยู่แค่เท่าหมู่บ้านเล็กๆ นี่เรียกว่า Toba Catastrophe Theory หรือทฤษฎีที่บอกว่ามนุษย์เคยผ่านคอขวดประชากร หรือว่า population bottleneck แล้วมนุษย์รอดมาได้ยังไง นักโบราณคดีพบว่ามนุษย์กลุ่มเล็กๆ ในแอฟริกาเป็นผู้รอดชีวิต เพราะยังมีพื้นที่ที่อากาศอบอุ่นและอุดมสมบูรณ์พอที่จะดำรงชีวิตอยู่ หลังจากนั้นพวกเขาค่อยๆ ขยายเผ่าพันธุ์กระจายออกจากแอฟริกา จนกลายมาเป็นมนุษย์ทั่วโลกในทุกวันนี้ พูดง่ายๆ คือเราทุกคนมีบรรพบุรุษร่วมกันจากคนเพียงไม่กี่พันคนเท่านั้น ความเห็นที่แตกต่าง อย่างไรก็ตาม นักวิทยาศาสตร์บางส่วนไม่เชื่อว่าภูเขาไฟโทบาคือสาเหตุที่ทำให้มนุษย์เกือบสูญพันธุ์เพียงอย่างเดียว บางงานวิจัยพบว่าผลกระทบอาจไม่รุนแรงเท่าที่คิด มนุษย์อาจผ่านคอขวดประชากรจากสาเหตุอื่น เช่น โรคระบาดครั้งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ การแข่งขันกับมนุษย์สายพันธุ์อื่นอย่างนีแอนเดอร์เทล แต่ไม่ว่าจะเป็นสาเหตุใดก็ตาม มันแสดงให้เห็นว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์เคยอยู่ใกล้เส้นสูญพันธุ์อย่างน้อยหนึ่งครั้ง บทเรียนจากอดีต เรื่องนี้ทำให้เราได้ตระหนักว่ามนุษย์ไม่ได้อยู่ยงคงกระพัน โลกเปลี่ยนแปลงได้เสมอ และภัยพิบัติขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟดาวเคราะห์อโนก หรือสภาพอากาศ ก็อาจกลายเป็นจุดสิ้นสุดของเผ่าพันธุ์ได้อีกครั้ง แต่ในขณะเดียวกันมันก็บอกเราว่า มนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่ง อดทน และมีความสามารถในการเอาตัวรอด เพราะถ้าบรรพบุรุษของเราไม่รอดวันนั้น วันนี้ก็จะไม่มีคุณที่นั่งฟังเรื่องนี้อยู่ตรงนี้เลยครับ คุณคิดว่าถ้าเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ขึ้นในอนาคต มนุษย์จะสามารถรอดเหมือนเมื่อ 74,000 ปีก่อนได้อีกหรือเปล่า คอมเมนต์บอกกันนะครับ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อฟังเรื่องราวความรู้รอบโลกอีกทุกวัน